สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาฟังข่าวที่ทางช่อง 7 นะคะ แจ้งยุติสัญญาแพนสุรเกียรติค่ะ หลังจากเกิดกรณีแพนสุรเกียรติ บุนนาค นักแสดงหนุ่มสังกัดช่อง 7 HD นะคะ ที่มีอาการเมาแล้วขับจนเกิดเหตุรถชน ส่งผลให้เกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาขอโทษสังคมต่อเรื่องที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าตนเองทำผิดและวอนขออย่าโจมตีไปยังคุณแม่ที่พยายามออกมาปกป้อง ล่าสุดทางต้นสังกัดช่อง 7 สีนะคะ ก็ได้ร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชน แจ้งยุติสัญญาที่มีต่อนักแสดงหนุ่มแล้วค่ะ โดยทางช่อง 7 สีนะคะ ก็ได้ส่งจดหมายแจ้งข้อความว่าช่อง 7 HD วันที่ 10 กันยายน 2563 คุณสุรเกียรติ บุนนาค สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD จากเหตุการณ์คุณสุรเกียรติ บุนนาค นักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD มีกรณีประพฤติผิดกฎหมาย เมาแล้วขับ ซึ่งคุณสุรเกียรติยอมรับผิด และรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ และการกระทำที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากช่อง 7 HD ให้ความสำคัญและร่วมรณรงค์เมาไม่ขับมาโดยตลอด ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายทางสถานี และแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ทางช่อง 7 HD จึงขอแจ้งยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณสุรเกียรติ บุนนาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ช่อง 7 HD ขอขอบคุณคุณสุรเกียรติที่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนักแสดงในสังกัดด้วยดีมาโดยตลอด ค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เชื่อว่าถ้าเราทำผิดและยอมรับผิดนะคะ สักวันสังคมก็จะให้อภัยค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ